อรรถกถา อัคคัญญสูตร EP ที่3มีพระธรรมดังต่อไปนี้ ว่า บทว่าเหตุหิงได้แก่เข้าทาน บทว่านิหุยยะ หะมานายะว่าว่านำออกไป บทว่าอาธรรมะนะ อาธรรมะนัมมะนังความว่าการมวยอุ่นเย็นนนนำสมมุติกันว่าไม่เป็นธรรม บทว่านาทีกาลหิธรรมะนัมมะนังความว่าแก่ในบัดนี้การมวยอุ่นเป็นต้นนี้สมมุติกันว่าเป็นธรรมพวกพราหมณ์ทั้งหลายพากันถือเอาการมวยอุ่นเป็นต้นนั้นว่าเป็นธรรมเที่ยวไป หญิงอย่างนั้นในชนบทบางแห่งพวกหญิงทั้งหลายทะเลาะกันย่อมกล่าวว่าเพราะเหตุใดเธอจึงกล่าวท่านอยากไม่ได้อะไรแม้เพียงก้อนโคไม้หยด บทว่าปาตะพยาตังได้แก่ความต้องเงบทว่าสันนิธิกาละนังได้แก่ทำการสั่งสมบทว่าอาปาทานังปัญญายิทะว่าที่ที่เขาเหยียบไปแล้วได้ปรากฏเป็นของพ่องไป บทว่าสันทะสันทาความว่าเป็นกลุ่มๆเหมือนจัดไว้เป็นพวกหมู่ในที่หนึ่งหนึ่งบทว่าวานิยาทังขับเมยยะมาขับเมยยะยามะว่าพวกเราอยากตั้งเหตุแบ่งกันบทว่ายะกะลาหินามะได้แก่โยหินามะก็ขึ้นชื่อว่าสัตว์ใด ของบทว่าวานินา วาหานิโนว่าสัตว์เหล่านั้นเอามืออีคนที่ไม่เชื่อคำนนถึงสามครั้งบทว่ากาทักเยโหวนะแปลว่าเพราะทำเหตุนั้นเป็นสิ่งสำคัญ หัวข้อต่อไปว่าด้วยมหานัมมะตะราชะวันนาบทว่าขียิตาพังขีเยยะอธิบายว่าพึงประกาศบอกบุคคลผู้ควรประกาศคืออีเยียนบุคคลที่ควรอีเยียนขับไล่ผู้ที่ควรขับไล่บทว่าโยเงกังนะโนความว่าบรรดาสัตว์เหล่านั้นสัตว์ผู้ใด ถามว่าก็สัตว์นั้นเป็นใครก็ว่าคือพระโพธิสัตว์ของเราทั้งหลายบทว่าสาลีกังภาคัง อนุปัฏฐะ สะนามะว่าเราจะนำข้าวสาลีมาจากไร่ของแต่ละคนคนราชการแล้วจะให้หน่วยข้าวสาลีแก่ท่านท่านไม่ต้องทำงานอะไรขอท่านจงอยู่ในฐานะเป็นหัวหน้าของเราทั้งหลายเถิดบทว่าอัครังอะอุปนิพพตังความว่าเกิดบัญญัติโวหารซึ่งเข้าใจกันได้ด้วยการนับบทว่าขัตติโย ขัตติโยอย่างนี้เป็นคำที่เกิดขึ้นคำที่สอง บทว่าอักขรังความว่าไม่ใช่เฉพาะอักษรอย่างเดียวเท่านั้นแต่พวกสัตว์เหล่านั้นยังได้ทำการอภิเษกบุคคลนั้นด้วยการยกย่องถึง3 ครั้งแปลว่าย่อมยังผู้อื่นให้มีความสุขเอิบอิ่มบทว่าอาคันเยนะความว่าการบังเกิดขึ้นด้วยอักษรอันเกิดขึ้นในสมัยแห่งโลกเกิดขึ้นที่รู้กันว่าเลิศหรือรู้จักกันในวันเลิศ หัวข้อต่อไปว่าด้วยพามณบันทราธิวรรณนาบทว่ามีกังคารามีกาโทมาความว่าปราศจากอวนและฐานเพลิงเพราะไม่มีอาหารที่จะพึงหุงต้มแล้วเคี้ยวกินบทว่าปัญญมุตตราความว่าไม่มีการต้ม ไม่มีอาหารที่พึงซ้อมทำแล้วหุงต้มบทว่าหาสามีสกาความว่าแสวงหายาฮูและพัดด้วยอำนาจวิหายานบทว่าอเมกังมนุษย์หนาหิตวาความว่า หมู่มนุษย์เหล่านั้นได้เห็นบุคคลเหล่านั้นบทว่าอาณาพิงำหุนชมานาแปลว่าอดกลั้นไว้ไม่ได้คือไม่สามารถจะอดกลั้นไว้ได้บทว่าคันเทอรุณาความว่าแห่งคือบอกหนอนในเพศบทว่าอาฉันนีแปลว่าย่อมอยู่อาไหนบาลีว่าอาเห็นนีอย่างนี้บ้างเหนือความก็เช่นเดียวกันบทว่าหีนะกับมุมมะนังความว่าลูกอ่อนวาเงขะโดยสมัยนั้นคำว่าหมู่พราหมณ์ย่อมลงยำมน ย่อมบอกมนอย่างนี้เป็นคำสมมติว่ากำช้า บทว่ากาเขกะละหิเขขะกัมมะนังความว่าบัดนี้คำว่าพราหมณ์ทั้งหลายย่อมทรงจำมนมีประมาณเท่านี้ย่อมบอกกล่าวมนมีประมาณเท่านี้เป็นคำสมมติว่าวันเกิดบทว่าพามณะ ทะละนะได้แก่หมู่พราหมณ์บทว่ามีทุนังธรรมังกวาทายะแปลว่ายึดถือเมถุนธรรมหลายหมวดว่าวิหลงกัมมันเอ วโยเฮนังความว่าหมวดงานต่างพากันมาออกการงานที่มีเฮงหยังคือได้รับยกย่องมีการเลี้ยงโคและการค้าขายเมียเงินคำว่าสุทธาสุทธานี้อธิบายว่าพวกหนูไว้อย่างน่ารังเกียจคือเงียบเร็วเงียบเร็วเรียกว่าหนูทางหนูทางเพราะงานที่มาเพิ่งทำและงานที่มาเพิ่งเล็กน้อยนั้นบทว่าอาหงโหได้แก่โหอีโห บทว่าสังอังธรรมังคระหะมาโนความว่ากษัตริย์บางพระองค์อิเอียนขัตติยธรรมของตนเองอย่างนี้ว่าใครไม่อาจจะบริสุทธิ์ได้ด้วยเพียงแก่ยกเศวตฉัตรขึ้นในทุกบทก็ในยะนี้ ด้วยคำนี้ว่าอิเมหิโหวาเงถายะโยหิมันทะเลหินี้พระผู้มีพระภาคย่อมทรงแสดงคำนี้ว่าเราสมณะย่อมไม่มีการแบ่งแยกแต่เพราะใครๆไม่อาจจะบริสุทธิ์ด้วยชาติได้ความบริสุทธิ์จะมีได้ก็ด้วยการปฏิบัติชอบของตนเองจากนั้นการบังเกิดของพระนวระจึงเกิดมีขึ้นได้ด้วยหมู่ทั้งนี้เหล่านี้หมู่ทั้งหลายเหล่านี้ย่อมอนุวัตตามหมู่คณะ ย่อมอนุวัตตามหมู่นวระและหมู่ที่อนุวัตตามเหล่านั้นก็ย่อมอนุวัตตามธรรมเท่านั้นหาอนุวัตตามอธรรมไม่ความจริงเหล่าสัตว์ทั้งหลายอาศัยหมู่สมณะบำเพ็ญสัมมาปฏิบัติย่อมถึงความบริสุทธิ์ได้อย่างนี้ หัวข้อต่อไปว่าด้วยทุจริตาทิกถาวันนาวันนี้พระผู้มีพระภาคเมื่อจะทรงทำข้อความนั้นว่าใครๆไม่อาจที่จะบริสุทธิ์ตามชาติได้แต่เราหนักจะบริสุทธิ์ได้ก็ด้วยการประพฤติชอบเท่านั้นดังนี้อย่างชัดเจนจึงเริ่มเทศนาว่าขัตติโยวิโหวาเงถาดังนี้วันนาบทเหล่านั้นบทว่ามิจฉาทิฏฐิกามัจนทากามัจนมาทาเหตุว่าว่าเพราะเหตุคือการสมาทานกรรมด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิอีกอย่างหนึ่งว่าว่าเพราะเหตุที่สมาทานมิจฉาทิฏฐิกรรมบทว่าทวยะอารีว่าว่ามักทำกรรมทั้งสองฝ่ายอย่างนี้คือบางเวลาทำกุศลกรรมบางเวลาทำอกุศลกรรมบทว่าโยคะทุกขะวะอิยังเวทีว่าว่าวันนาว่าสถานที่ที่ให้ผลพร้อมกันทั้งสองฝ่ายในเวลาเดียวกันหามีไม่ก็ผู้ใด ได้ทำอกุศลกรรมไว้ว่าทำกุศลกรรมไว้น้อยเขาอาจไหนกุศลกรรมนั้นไปบังเอิญในอย่างอุ่นกษัตริย์หรืออย่างอุ่นพราหมณ์ทีนั้นอกุศลกรรมนั้นย่อมทำให้เขาเป็นผู้บอดบ้างผู้ง่อยบ้างผู้เบี้ยบ้างเขาย่อมไม่ควรแก่ราชสมบัติหรือเขาเป็นอย่างนี้แล้วในเวลาที่ได้รับงานอภิเษกแล้วก็ไม่อาจที่จะใช้หน่อยโภคสมบัติได้ต่อมาในเวลาตายของเขาทั้งกุศลกรรมและอกุศลกรรมทั้งสองนั้นก็ปรากฏเหมือนนักมวยปล้ำที่มีกำลังมากสองคนบรรดากรรมทั้งสองนั้น อกุศลกรรมมีกำลังมากกว่าจึงห้ามกุศลกรรมไว้เสีย แล้วให้สัตว์นั้นบังเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ฝ่ายกุศลกรรมเป็นกรรมที่สัตว์จะต้องเสวยในภาวะอีกการกุศลกรรมนั้นย่อมสร้างช้างมงคล ม้ามงคล โคมงคลเขาย่อมได้เสวยสมบัตินั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงหมายเอากุศลกรรมนี้จึงตรัสว่าสุขะทุกขะปริสังเวทีโหติดังนี้ หัวข้อต่อไปว่าด้วย โพธิปักขิยธรรมะภาวนาวันนา บทว่างันอันนังโพธิปักขิยานังความว่าโพธิปักขิยธรรม31ประการซึ่งแบ่งเป็น7หมวดตามลำดับด้วยอำนาจหมวดธรรมข้อต้นว่าสติปัฏฐานมีบทว่าภาวนะวาภาวนะมันนะวายะว่าไปตามภาวนา อธิบายว่าปฏิบัติภาวนาบทว่าปรินิพพานิความว่าย่อมดับด้วยการดับกิเลสพระผู้มีพระภาคทรงแสดงวันนานี้ดังพรรณนามาอย่างนี้แล้วกลับมาแสดงยกเอาพระอีกาโยมผู้บรรลุสัจจะครั้งนี้ได้แล้วว่าเป็นผู้บังเกิดในหมู่เทวดาและมนุษย์ บัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะทรงแสดงเนื้อความนั้นทำให้มั่นตามทำนองการแสดงถ้อยคำแม้ของผมซึ่งโลกยกย่องจึงตรัสพระดำรัสว่าอิเมนังหิวาเงียถาจัตุนังวันนาวันนานังเป็นต้นคำว่าภาวโน วิกะโนเป็นต้นได้อธิบายไว้พิจารณา ในอภัทะอยู่แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงวาทะอันเป็นเครื่องทำลายความเป็นผู้บังเกิดด้วยอาถามักนี้เพียงเท่านี้ด้วยประการฉะนี้แล้วทรงหันกลับมาทรงแสดงเทศนาให้จบลงด้วยคำอันเป็นยอดคือพระอรหันต์บทว่า อันอัมมนาวาเนถะภารัทวาภารัทวาชาความว่าว่าวาเนถะและภารัทวาชาสามเณรพากันชื่นชมยินดีได้ชมเชยพากิจของพระผู้มีพระภาคว่าสาธุสาธุอย่างนี้สามเณรทั้งสองนั้นกำลังน้อมระลึกถึงรู้ตามพระอยู่นี้นั้นเองได้บรรลุพระอรหันต์พร้อมปฏิสัมภิทาทั้งหลายอย่างนี้แลจบอัฏฐกถาอาคัญญาโยอีกนี้